วัดพระธาตุดอยพระญาณนะคะสำหรับคนที่อยากเป็นเที่ยวนะคะ ด้านบนสามารถนั่งรถไปได้นะคะ แต่เราเลือกเดินขึ้นไปนะคะ ก็แค่ หกร้อย กว่าขั้นนะคะ สี่ร้อย เมตรโดยประมาณนะคะ ก็เดินขึ้นไปตอนนั้นเย็นค่อนข้างเย็นมากแล้วค่ะ ก็ดูครึมๆวังเวงนิดหน่อยนะคะ มียุงเล็กน้อย ก็อ่ะเดินไปค่ะ เกือบจะกลัวแล้วค่ะ มันดูวังเวงแหละ แล้วก็เดินไปนะคะ คิดว่าถึงแล้ว อ้าวเปล่าค่ะ ไปต่อนะคะ เกือบจะเหนื่อยแล้วแหละ ณ จุดนี้นะคะ อ่ะ ใกล้จะเหนื่อยแล้ว อุ๊ย เห็นแสงสว่างแล้ว น่าจะใกล้ถึงแล้วค่ะ ตรงนั้นจริงๆนะคะ ก็เจอบันไดนาค หลังจากที่เดินทะลุความวังเวงมานะคะ ก็เจอบันไดนาคสวยงามนะคะ เดินขึ้นไปที่พระอุโบสถนะคะ เดี๋ยวเข้าไปกราบพระนะคะ ในพระอุโบสถ แล้วก็เดินชมรอบๆนะคะ ชมวิว ชมวิวเสร็จแล้วนะคะ ก็สามารถเดินทะลุไปด้านหน้า ก็จะเจอพระไดบุสึนะคะ ส่วนขากลับเราก็เลือกเดินลงทางที่รถวิ่งมา